ก็จะขอนิมบายเรื่องการปฏิบัติกระทังความเป็นพระอนาคามีมัก <c oughs> เป็นการสืบต่อเจวันก่อนถ้าเราว่าบรรดาทางพัฒบริษัทจะศึกษาในการปฏิบัติหรือว่าเวลาที่น้อมจิตแลืกวกพิจารณาพระธรรมฐานในด้านการปฏิบัติตามแบบฉบ,บับที่เขาปฏิบัติกันมา นันดับแรกให้ทวนต้นไว้เสมอเพื่อทรงอารมณ์ให้เป็นปกติผลเห่งการปฏิบัติที่จะมีผลจริงๆนี่เราหมายถึงว่าเอาผลกันจริงๆไม่ใช่สักแต่ว่าทำนั่นเขาใช้อารมณ์พิจารณาเป็นสำคัญการใช้อารมณ์ภาวนานี่เป็นการยับยั้งจิต ไม่ให้มีอารมณ์ฟุ้งซ่านเท่านั้นเองนี่ตอนนั้นการยับยั้งจิตให้มีอารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านเป็นอารมณ์ของฌานเป็นบันไดที่ก้าวเข้าไปสู่วิปาาัสสนาญาณการทรงจิตเป็นฌานยังไม่ใช่มักไม่มีผลแต่ด้วาเราก็จะทิ้งไม่ได้นักปฏิบัติต้องประกอบกิจสามอย่างพร้อมกัน เือหนึ่งอาทิศินสิขามีศิลบริสุทธิ์คำว่าศินบริสุทธิ์น,ธนี่ไม่ใช่สักดแต่ว่าบริสุทธิ์เฉพาะมานั่งภาวนาต้องบริสุทธิ์ตลอด24ชั่วโมงอาทิจิตสิกขาต้องมีสมาธิทรงตัวให้จิตน้อมอยู่ในด้านของกุศลตลอดเวลา คำว่าสมาธิประกระการตั้งใจว่าตั้งใจไว้เฉพาะจุดเดียวคืออารมณ์ที่เป็นกุศลอารมณ์ที่เป็นกุศลนี่มันม,ม,มีมากอย่างจะเป็นอะไรก็ช่างตามที่เราต้องการจุดนั้นเราจะนึกไว้เสมออา,า,าที่ปัญญาศิกขาพิจารณาตามแบบฉบับในระดับของสังโยชน์ที่เราจะพ้องตัด แล้วก็มีอารมณ์ทรงอารมณ์ที่เป็นกุศลจำที่จะต้องเข้าถึงในขณะนั้นถ้าอารมณ์ทรงตัวแบบนี้หมายความว่าจะขณะใดที่เราจิตคิดอยู่ในด้านของกุศลเรณะนั้นที่ว่าจิตของเราทรงศีลทรงสมาธิแล้วถ้ามีปัญญาพิจรารณาหาความเป็นจริงจากขันห้า เพ่ชาติพิทุขาความเกิดเป็นทุกข์เชราพิทุขาความแก่เป็นทุกข์กระนัมพิทุขังความตายเป็นทุกข์โศกะปริทวาทุกขโทมนัดเป็นตนความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ความพลาดพราดจจกของจะรักของชอบใจเป็นทุกข์ รู้จักว่านับตั้งแต่เกิดมาถึงวันตายไม่มีอะไรเป็นสุขแล้วทุกตัวนี้มาจากไหนทุกตัวนี้มาจากตัณหาคือความเพ็ียานอยากจิตติดติดอยู่ในโลก,กีวิสัยมีอุปาทานเป็นเครื่องยึดมัน่นถือมั่นว่าร่างกายเป็นเราเป็นองเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา หรือว่าเมื่อเราติดจิตมันทือมันในร่างกายว่ามันเป็นเราเป็นของเราเพื่อเลยลืมความตายเมื่อลืมความตายจิตก็ประกอบไปด้วยความชั่วที่เรียกว่าอากุศลคําว่าอากุศลน,นี่เขาแปลว่าไม่ฉลาดสร้างกรรมที่มันเป็นปัจจัยความเดือดร้อนทั้งเราและบุคคลอื่นอย่างนี้เป็นอกุศลอารมณ์ของเราจะไม่จต้องไม,ไม่จับอย่างนี้ จะต้องทำลายความอยากประเภทนี้เสียใช้ปัญญาพิจารณาหาความเป็นจริงจากขันห้าว่าขันห้ามันเป็นเราจริงหรือหรือว่าเป็นของเราถ้ามันเป็นเราจริงเป็นของเราตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้เราเคยคิดอยากจะตายบ้างไหมเคยคิดอยากจะป่วยบ้างไหมคิดอยากจะให้ร่างกายมันร้อนจัดนี้บ้างไหม คิดอยากจะให้รากายมันหนาวจัดมีบ้างไหมแล้วคิดบ้างหรือเปล่าว่าเราต้องการการกระทบกระทั่งจากคําวาจาเขาบุกคนอื่นที่เป็นที่ไม่ทอบใจของเรามีบ้างไหมหรือว่าเราต้องการการกระทํเขาบุกคนอื่นเปนที่ไม่ถูกใจเรามีบ้างไหมอาการอย่างนี้จิตเราไม่เคยคิดอยากจะได้แต่ว่ามันมีบ้างไหมละ่ะ ถ้าการอย่างนี้มันปรากฏกับเราไหมถ้ามันปรากฏก็สแสดงว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแม้แต่ลมที่เราทรงอยู่ปรารถนาอยู่มันก็ไม่เป็นที่ที่พึงปรารถนาของเรานี่ใช้ปัญญากันแบบย่อๆเรียกว่ามีปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเป็นการตัดตัวเกิดและการตัดตัวทุกข์ถ้าตัดตัณหาได้มันก็ทุกตัดทุกได้ ถ้าตัดตัณหาไม่ได้มันก็ตัดตัวทุกข์ไม่ได้ตัณหาที่มีความสําคัญที่สุดก็คืออยากเกิดานะใดที่มีความอยากเกิดอยากทรงอยู่ไม่อยากตายขณะนั้นไม่มีทางยังต้องเกิดรับทุกข์ต่อไปจนกว่าจะมีปัญญาพิจารณาทราบตามความเป็นจริงเรื่องนี้ขอยกไว้ ี่ก่อนที่เราจะพูดกันถึงพระอนาคามีย้อนถอยหลังไปนิดว่าการที่จะทรงอารมณ์เป็นประสูดาบันเขาทรงด้กรรมฐานอะไรบ้างกรรมฐานนี่ทั้งหมดนี่ไม่ต้องไปนั่งหลับตายก็ได้ให้จิตมันนึกไว้เสมอลืมตายอยู่ทรงอารมณ์อยู่มันนึกไว้เสมอเวลาทํางานทําการก็ทําไป จิตอยู่ในการงานเวลาจะพูดเรื่องอะไรที่เป็นสาระก็จิตอยู่ในเรื่องของการพูดหยุดพูดหยุดทำนอนจิตคิดถึงอารมณ์ต่อไปผู้คนที่จะเป็นบรรสูนาบันตัดสกายทิฏิได้เด็กน้อยนั่นก็คือนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ความเมาในชีวิตในร่างกายยังมีอยู่แต่ไม่ลืมความตายยังรักสวยยังรักงาม แต่ได้ว่าก็คิดว่าความสวยความงามนี่ไม่ช้ามก็พังสงลายตัวไปก็มีอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าการตายครั้งนี้จะต้องถ้ามันจำจะต้องเกิดจริงๆก็ให้มันเกิดดีกว่านี้เมื่อเนื้อแท้จริงๆแล้วเราไม่ต้องการความเกิดสิ่งที่เราต้องการคือผลิพันธถ้ารมจับผลิพัน์น,นึกถึงผลิพันอย่างนี้ท่านเรียกว่าอุปสมานุสติกรรมฐาน การนึกถึงความตายเว้นสุวนปกติเรียกว่ามรณานุสติกรรมฐานนีเมื่อจิตเราจับพุทิพานแล้วแล้วก็ต้องดูต่อไปว่าไอ้คนที่จะก้าวเขาไปสู่พระนิพานเขาใช้อะไรบ้างไปเบื้องต้นอันดับแรกก็นึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธานุสติกกรรมฐาน ยอมรับนักถือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าธรรม,มานุสติกรมฐานยอมรับคุณสมบัติที่ทรงซึ่งความดีไว้ของพระสงฆ์เรียกว่าสังขารุสติกรมฐานแล้วว่าจิตใจของเราตั้งไว้ใจใจไว้เสมอว่าจะทรงศิลให้บริสุทธิ์ว่าถ้าสิ่งของเราไม่บริสุทธิ์เราก็ต้องมีโอกาสไปอาบายภูม ขึ้นชื่อว่าวายภูมิทั้งสี่มีนรกเปรทสุรกายสติเลชานเราไม่ยอมไปเราจะไม่ไปได้เพราะอาศัยมีศีลบริสุทธิ์มีกำลังใจควบทินควบคุมศีนอยู่เป็นปกติไม่คลาดจากจิตอย่างนี้เรียกว่าศีลานสติกรรมฐานแล้วก็พิจารณาต่อไปไว่าไอ้สีนนี่จะทรงยันได้เพราะอาศัยอะไรผู้ควบคุม ก็เพราะอาศัยพอม,มีหานสี่ถ้าเรามีพอม,มีหานสี่ล้วสินไม่ไม่บกพร่องสมาธิก็ทรงตัวอย่างนี้เราพอม,มีหารสี่เพื่อกรมฐา,านก็ได้ท่านเรียกว่าพอม,มีหานสี่ตรงตัวตอนนี้พอม,มีหานสี่ที่จะทรงได้ดีจริงๆอาศัยอะไรเป็นสําคัญ <c oughs> อาศัยฮีริเราโอตปะคืออีริความอายต่อความชัว่วโอตปะเกรงกลัวฝืนความชัววมช่วใจโทษเป็นทุกข์ ใอ่การอย่าง,างนี้เมื่อจิตทรงอยู่ได้อย่างนี้จริงๆก็ชื่อว่าเราเป็นพระโสดาบันนี่ความจริงไม่ต้องไปนั่งหลับตายก็ได้ให้จิตมันทรงอารมณ์อยู่อย่างนี้เป็นปกตินั่งหลับตาอ่านตาราฟังเทศ เลิกแล้วจิตนิอยากจะอิจฉาคนน,น้นอยากจะด่ได้คนนี้อยากจะว่าคนนั่นอยากคือกันแกล้งคนนี้อย่างนี้หลับตาไปสักกี่แสนชาติมันก็ลงอบายภคมมทุกชาติไม่เกิดประโยชน์ประโยชน์ที่จะเกิดจริงๆก็คืออารมณ์จิตที่ทรงตัวนี่ถาว่าจะทําอย่างนี้แล้วจิตจะเป็นฌานไหมมันก็ต้องเป็นฌานฌานนั่งรับว่าการเก่ง หมายความว่าจิตจับอยู่ในอารมอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วทุกอย่างนี้ให้มันอยู่กพร้อมกันไม่ใช่ไล่เดียวทีละอย่างจิตมันทรงตัวเ,เป็นปกติอารมณ์จะเป็นขนาดไหนก็ตามเราจะไม่ยอมแล้วเมื่อสิ่งทั้งหมดตามที่กล่าวมาจิตมีสภาพทรงตัวจิตมีสภาพทรงตัวหมายคิดอยู่เสมอในอย่างนี้ก็เรียกว่าชานชานนั่งหลับตานะชันไม่จริง มันต้องชาญลืมตาหลับตาหรือลืมตามีสภาวะจิตเสมอกันถ้าทำกิจการงานยงอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ก็าตามอารมณ์จิตมีความเยือกเย็นตามที่กล่าวมาแล้วอารมณ์ที่กล่าวมาแล้วนี่เป็นอารมณ์ความเยือกเย็นเมื่อทรงตัวได้อย่างนี้เป็นปกติท่านก็เรียกว่าพระโสดาบันไม่เห็นจะมีอะไรยาก ตอนนี้สำหรับพระสกิทาคามีมีอารมณ์เช่นเดียวกับพระโสดาบันถ้าสกิทาคามีมักก็เพิ่มกำลังลรวบรวมกำลังจิตที่เป็นภูมิหารสี่ให้ทรงตัวแข็งกร้าวขึ้นรู้ว่าพปะโสดายังมีความรักในเพศจะมีความโลภก็อยากรวยจไมะเมิสศีล ยังมีความโกรธจะฆ่าเขาไม่ได้ตีเขาไม่ได้เพราะเกรงสินจะขาดยังมีความพยายามบาตรจองล้างจองผลานแต่ไม่ทำยังมีความหลงไหลฝ่ายฝันในรูปโฉนวมพันแต่ไม่ลืมความตายจะเห็นว่าราามณ์ขงพมะโสดาบันไม่มีอะไรมากเป็นชาวบ้านชั้นดีตอนนี้มาพระสกิทาคามีสกทาคามีมักนะยังไม่ผล สกิทาคามีมักก้าวขึ้นมาอันดับแรกจิตเราก็ทรงพอมีหารสีเป็นกรณีพิเศษนอกจากจะโกรธแล้วไม่ทำอันตรายเขาในด้านประสูดาบันกําลังใจสูงขึ้นเป็นอภัยทานใครก็ทำให้เราโกรธนั้นเราโกรธไม่ใช่ไม่โกรธถ้าสกิทาคามียังมีโกรธ แล้วโกรธแล้วก็คิดจองด้วยยังมีการจองผูกโกรธเขาไว้ตอนนี้กำลังใจส่วนหนึ่งมันแทรกสูงขึ้นมาที่พรมิหารสีเมื่อได้กับเมื่อเวลาใครก็ทำความไม่ดีให้เราโกรธไปที่ไม่ถูกใจโกรธแล้วมีก็อารมณ์คลายลงมันก็ช้าหน่อยไม่ได้คลายทันที นอันเล็กน้อมเราไปกี่ยาอ๋อคนที่ก็าทำให้โกรธที่เราหน้าสงสารด้วยคนที่ทําความชั่วนี่เป็นเหยื่อของอาบายภูมิเขาต้องตกมารกมันแสนจะลาบากร้อนก็ร้อนไฟร้อนก็ไฟธรรมดาหลายล้านเท่ายังมีสันพาวุธมาสับฟันอีกนี่เขาต้องมีโทษหนะัก ทุกเวรนาหนักพ้นจากนรกมาเป็นเปรตแสนจะลำบากนับได้พันได้หมื่นแสนชาติจึงกว่าจะพ้นเป็นหมื่นแสนกลับเราไม่ชัดแล้วต้องมาเป็นอสุรกายเต็มในความหวิวโหยต้องมาเป็นสติรชานซึ่งไม่มีใครให้สิทธิใดๆทั้งหมดอจาจจะพราะถูกก็ปล่อยให้อดตายบ้างถูกกรมเหงนเนรร้ายไม่มีกฎหมาย,ยเพื่อเรื่องควบคุม จิตคิดอยู่ว่าคนที่มีรมชั่วยอย่างนี้เป็นคนที่น่าสงสารปล่อยเขาตกมือไปข้างเดียวให้เขาชั่วไปฝ่ายเดียวเราไม่ยอมชวด้วยกรรมใดที่เขาทําให้เปื้เครื่องเจ็บใจกระทุกข์ะเตือนใจเราให้อาภายัยอย่าลืมไว้าอาตอนให้อาภัยตรงนี้จะก,กว่าจะให้ได้ที่ต้องใช้เวลาสองวันสามวันหรือสองชั่วโมงสามชั่วโมงถ้าเร็วเข้ามา มันมียังมีโกรธจึงมีพยาบาทแต่ก็มีอารมณ์ให้เอาภายทานไม่ถือโทษไม่เอาผิดกับเขาให้อภัยเขาแต่อย่าลืมนะว่ายังมีความโกรธจะมีความเสบ,บาตนนี่เป็นสกิทาคามีมักเบืองตนนี่สกิทาคามีมักเบืองพลายตามพระบาลีธรรมกวา่าถ้าสกิทาคามี มันเท่าความโลภมันเท่าความโกรธมันเท่าความหลงมันเท่าตรงไหนทำยังไงมันเดาทำโลภก็มันเท่าความโลภแล้วก็มีจาคานุสติกรรมฐานเป็นกำลังใจแทนที่จะโลภอยากได้กลับเป็นอยากให้เขาการแสวงอาชีพโดยสมาชีวะถ้าไม่กล่าวว่าเป็นความโลภ ได้มาอารมใจคลายในการติดในสมบัติการหามาเพื่อเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวยงสามีภรรยามีความจำเป็นต้องหาการหาได้สมมาชีวะเขาจ้างเราให้กันเดือนถูกแล้วก็ให้กันเดือนแพงเราทำความดีไม่ใช่ความโลภก,การค้าขายลงทุนน้อยได้กำไรมามากมีฐานะสูงขึ้น ถ้าว่าเป็นกายค่าเป็นแต่ไม่ได้ความสุจริตไม่ใช่ของเลยมันบอกว่าเป็นของดีการซื้อขายบอกราคากันตามปกติเขาพอใจเขาเอาไปได้กําไรมากก็ได้กําไรน้อยไม่สําคัญอย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นความโลภเป็นสมาชีวะตอนนี้สําหรับทรัพย์สินที่ได้มาพระโสดาบันยังเกาะมากได้ว่ามาถึงพระศีทาคามนีนึกถึงเสมอ เมื่อชีวิตอยู่จำเป็นจะต้องใช้ต้องหาแต่ร่มหนึ่งคิด,คดว่าไอ้เรากับมันนี่ไม่ใช่กับจากกันไม่ช้าไม่มันก็เราไปข้างหนึ่งเอออาณา,ามนี้วันนี้นากลมมัวไปถึงจิตใจมันก็เฝ้าจาัดก,การยึดไม่ใช่ว่าเฝ้าจาัดก,การหาหาตามปกติ แต่ยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราเรากัมันจะนอนกอดกันอยู่ตลอดเวลาไม่ตายจากกันไม่พ่าจากกันอันนี้ไม่มีคิดไว้เสมอว่าเรากับมันนี้ไม่ช้าก็สลายต่างคนต่างไปก็มีกําลังใจคิดโดยด้วยความไม่ประมาทสำหรับความโกรธพระนาคามีก็เคร่งครัดด้วยความมีหานศีนด้านอภัยทานถ้ามีอภัยทานมันมันเท่าลงแล้ว ความโกรธมันเท่าไม่ใช่หมดมันได้ความหลงในร่างกายก็ก็พิจรารณาแล้วนี่ว่าไอ้ร่างกายนี่มันสวยสดงดงามก็จริงแต่แต่ที่ว่ามันเต็มไปด้วยความสุขกับกโงโรกไม่มีการส่งตัวตอนนี้ก็ต้องใช้กาย,ยกตาโนตติอสุภกรรมฐานมีอารมณ์เข้มแข็งขึ้นเป็นอันว่าพสกิาทาคามีต้องเพิ่มจาราน,นุสติกรรมฐานเข้ามา ในด้านสมถะภาวนาเพิ่มพมิหารสีให้มีกำลังสูงขึ้นและก็เพิ่มกายกตานุสติกาสุภกรรมฐานรวบรวมรวมเข้ามาอีกเป็นกำลังใจเป็นปกติจิตก็พร้อมจะคิดถูว่าอัตภาพร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราโรคเป็นของไม่เที่ยงเมื่อไม่เที่ยงมันก็เป็นทุกข์เมื่อไดสุด้นต้องสลายตัว เราจะไปนั่งมัวเมาในทรัพย์สินยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราอยู่เพื่อประโยชน์อะไรแต่ก็ยังเกาะแต่ก็ปล่อยง่ายให้ง่ายสงเคราะห์ง่ายให้อภัยทานง่ายเห็นร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหมดเต็มไปด้วยความสุขสงกแต่บางครั้งมันก็สวยบางครั้งก็เป็นที่ปรารถ่นาวแต่จิตถอยออกมาหาได้ง่ายๆ ยังไม่ถึงก็หมดเลยนี่เป็นมิสัยของพระสิกธาคามีเรียกว่าสกิทีธาคามีผลถ้าจิตทรงได้แบบนี้เวลามันจะหมดเสร็จแล้วเป็นอนุพระเรื่องพระนาคามีก็เลยยังไม่ต้องพูดกันเช่นบายเสิงนิดถึงว่าถ้าเราจะปฏิบัติเพื่อความเป็นพระสกิทธาคามนีนี่ถ้าตายเต้าเป็นไปอย่างนี้แต่มันไม่ยากเพราะมันขึ้นไปทึชั้น ไปถึงอนาคามีร้อนาคามีเพิ่มอะไรที่ทุนเรามีมาแล้วทั้งหมดร้านาคามีสิ่งที่เพิ่มสําคัญที่สุดในด้านสมถะภาวนาสําหรับวิปัสสนาภาวนาเนะี่ยต้องเป็นไปตามปกติคือพิจารณาขันธ์าว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราตามที่กล่าวมาให้จิตมันทรงตัวเมื่อขันธ์ทาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ตัวนี้มีกำลังทรงตัวมากขึ้นอารมณ์ที่เพิ่มต้องเข้ามาพิจารณาอีกนั่นก็คือสกายกายกตานุสติกาสุปกรรมฐานตอนนี้ต้องมีอารมณ์ทรงตัวทรงตัวมากขึ้นกว่าพระสิกธ,ธาคาามีเพราะเป็นการตัดก,การมราคะให้เด็ดขาดควบควิปัสนาญาณและก็ใช้พรมหานิการสินสีเคร่งครัดยิ่งขึ้น ทำ่าเคร่งนี้มาเชียนนั่งหลับตาทั้งคืนทั้งวันอีใช้ไม่ได้ห <c oughs> ลับตาทั้งคืนทั้งวันนี่ใช้ไม่ได้ต้องอารมณ์ปกติแล้่มันมีความรู้สึกอยู่คือ <c oughs> อารมณ์ปกติือว่ากายไน้กายสุปกมันเป็นชิ้นบินทอนเหมือนก็ส้วมเดินได้ แล้วก็ใกล้การโกรธกันพยายามบายกันไม่มีประโยชน์อะไรคนเต็มไปด้วยความทุกคนต้องแก่มันต้องตายมมนต้องเจ็บอยู่แล้วก็มีความทุกข์ไม่ควรจะทํากันเป็นอันว่าเรื่องพระนาคามีนี้นั้นเอาไว้วันพรุ่งนี้เวลาพูดหมดแล้วต่อที่นี้ไปข้าพรันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มันกาหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกวลายใ,ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกไม่ใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอธิยาสา,า,ายจนกวา่าจะได้ยินเทญยนบอกบมดเวลา